หลังจากที่เราแฮ็กสมองให้ออมเงินอยู่กันไปแล้ว คำถามสำคัญต่อมาคือ จะทำอย่างไรต่อไป การมีเงินเก็บเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ในตอนนี้เราจะยกระดับการใช้เทคนิคไปสู่การวางกลยุทธ์ระยะยาว คลิปนี้คือแผนที่ชีวิตการเงินที่จะมอบ ห้า กรอบความคิดสำคัญที่จะเปลี่ยนวิธีมองเงินของคุณไปตลอดกาล และสร้างความมั่งคั่งที่แท้จริงได้อย่างยั่งยืน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Moneyverse จักรวาลการเงินครบวงจร และนี่คือออมอย่างมีระบบตอน ห้า กรอบความคิดสำคัญสู่ความมั่นคงที่ยั่งยืน ในตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะยกระดับการใช้เทคนิคระยะสั้นไปสู่การวางกลยุทธ์ระยะยาว เพราะการสร้างความมั่งคั่งที่แท้จริงนั้นเป็นมากกว่าการแค่ออมเงิน แต่ต้องอาศัยการปรับเปลี่ยนกรอบความคิดทางการเงินทั้งหมด นี่คือ ห้า กรอบความคิดสำคัญที่จะเป็นเหมือนพิมพ์เขียวสำหรับการสร้างชีวิตที่มั่นคงและมั่งคั่งอย่างยั่งยืน เรามาดูกรอบทั้ง ห้า กันนะครับ กรอบแนวความคิดที่ หนึ่ง และ สอง คือการเปลี่ยนจุดโฟกัสและจ่ายให้ตัวเองก่อน คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดว่าความรวยคือการมีรายได้สูงๆ แต่หัวใจที่แท้จริงของความมั่งคั่งคือเงินเก็บ ซึ่งหมายถึงเงินที่คงเหลือในบัญชีหลังจากหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วต่างหาก โฟกัสที่เงินเก็บไม่ใช่รายได้ ไม่ว่าคุณจะหาเงินได้มากแค่ไหน หากใช้เงินจนหมดก็เท่ากับว่าคุณไม่ได้ร่ำรวยขึ้นเลย การเปลี่ยนจุดโฟกัสมาให้ความสำคัญกับเงินเก็บจะบังคับให้เราบริหารค่าใช้จ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยอัตโนมัติ และนี่คือตัวชี้วัดความก้าวหน้าทางการเงินที่แท้จริง จ่ายให้ตัวเองก่อนเสมอ คือการหักเงิน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปกับการออมหรือการลงทุนทันทีที่เงินเข้าเพื่อเอาชนะกฎรายจ่ายขยายเท่ารายรับ หลักคิดที่สาม หรือกรอบแนวความคิดที่สามนั้นคือการวางกลยุทธ์ตามช่วงวัย ใช้แรงทำเงินสู่ใช้เงินทำงานในช่วงวัยหนุ่มสาวเราทุ่มเท ใช้แรงทำงานและพัฒนาตัวเองให้สุดไปเลย เราหาเงินมาได้พออายุเรามากขึ้น เราต้องเปลี่ยนมาใช้เงินที่สะสมไปลงทุนให้ทำงานแทนเรา เพราะเราคงไม่มีแรงทำงานไปตลอดชีวิตนั่นเอง กรอบความคิดที่สี่ นิยามความสำเร็จใหม่ ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ใช่วัตถุหรูหรา แต่คืออิสระที่เงินสามารถมอบให้เราได้ การมีภาระผ่อนเกินตัว คือการขายอิสรภาพของตัวเราเอง กรอบความคิดที่ห้าสุดท้ายละ มองภาพใหญ่ด้วยกฎ ยี่สิบ สี่สิบ ยี่สิบ ชีวิตมีอยู่สามช่วง ยี่สิบ ปีแรกคือช่วงเรียนรู้ สี่สิบ ปีต่อมาคือช่วงทำงาน ช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่สำคัญที่สุดในการสร้างฐานะ ยี่สิบ ปีสุดท้ายคือวัยเกษียณจะสุขสบายได้ต้องวางแผนตั้งแต่ช่วง สี่สิบ ปีก่อนหน้านี้ อย่าลืมนะครับว่าคุณคือนักออกแบบชีวิตของตัวเอง การมองเห็นภาพรวมของชีวิตจะทำให้คุณวางแผนการเงินได้อย่างรอบคอบ และสร้างความมั่นคงที่ยั่งยืนได้อย่างแท้จริง คุณใช้หลักคิดหรือกรอบแนวความคิดอันไหนแล้วหรือยัง มาพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สำหรับในตอนหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น ทำไมไม่กด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งไว้ดูล่ะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ